สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ วันนี้มาดูเจ้านาบุญนะครับ VIP ตู้แอร์นะครับ โอ้เลดมิลเลอร์ทั้งคันนะครับแต่งซิงแต่งสวยนะ VIP เลยครับ แอร์เย็นๆ จากค่ายนาบุญพัฒนานะครับ ก็เกี่ยวอยู่ที่สารคามนะครับเป็น ข้าวเบานะ ก็เป็นเครื่องฮิโน่นะครับ JO84 นะ ก็เป็นตัวเดิน12ครับ สติกเกอร์เป็นลายไหมนะครับ ก็ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะ มานานแล้วนะน่าจะได้เกี่ยวเยอะแยะแหละ ข้าวก็จะเป็นข้าวออกสีลมๆน้อยๆนะครับ ก็ปากเกี่ยวอยู่ที่3 เมตรนะครับอุ้ม2 ตัน 5นะ ข้างในนี่เครื่องเสียงแอร์เย็นๆครับ เป็นการทักทายกันนะครับ เอกลักษณ์ก็จะแตกต่างกับรถอู้ทั่วไปนะครับ ส่วนมากก็ที่ใช้นะครับจากที่เคยเห็นนะครับก็เป็นเครื่อง J5 J บัสนะครับสำหรับอูนาบุญนะ J4 นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับในการถ่ายทำ รถของ อูนาบุญพัฒนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของตัวขนาดไหนนะครับสำหรับค่าย นาบุญพัฒนานะครับ ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่นะครับยังไม่รีบเท่าไหร่ เป็นข้าวลมนะครับ ก็น่าจะมีเดี๋ยวจะน่าจะดันให้โชว์อยู่มั้ง ก็เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับคันนี้ มาแล้วพี่น้องจวดแล้วจวดแล้ว โอ้ครับหน้านี้นี่ก็ไม่หนาวนะครับช่วงนี้ร้อนแล้ว ได้แอร์เย็นๆนี่สบายเลย กล้องนี่น่าจะมีประมาณ4 ตัวนะผมว่า ลองดูช่วงข้าวลมดูนะครับ ก็ข้าวไม่น่าเท่าไหร่นะครับเป็นข้าว มีน้ำนะครับน่าจะชูคอ เกี่ยว ได้สบายๆอยู่ ก็ติ๊กเกอร์สวยครับ ทำติ๊กเกอร์ออกมาได้ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ เสียงฟาดฟาดโอ้เจ้าเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่7นะครับ7พฤศจิกายนนะ พรุ่งนี้ก็เป็นลอยกระทงเลยครับ รีบเกี่ยวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะได้ไป ลอยกระทงกันนะครับเขาก็จัดงานกันนะครับเท่านี้ เดี๋ยวเรารอดูช็อตเด็ดนี่ครับว่าเขาจะดัน สู้กล้องเราไหม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับแฟนเพจ เสี่ยบอยสุพรรณแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ก็ติดตามกันได้ที่ทางเพจนะครับเสี่ยบอยสุพรรณแล้วก็ช่อง YouTube เสี่ยบอยสุพรรณนะครับ เขาไปคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ แม่ใช้ mirror ทั้งคันนะคันนี้ ราคานี้ก็น่าจะอยู่ที่2 ล้านกว่าๆนะครับ ก็สติ๊กเกอร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับคันนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับไม่ค่อยมีเสียงดัง แต่ไม่รู้เป็นปีไหนนะครับ ก็ไม่มีบอกไว้นะครับว่าเป็นปีไหนนะ ก็น่าจะอายุนาประมาณปีหรือ2 ปีนี้นะครับ จวดเอ้ยพี่น้องเอ้ยจวดจวด ปั๊มเป็นปั๊มห้องไดกินนะครับ ส่วนมากก็จะใช้23กันนะ ผิดพลาดประการใดข้อโทษด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้พอดีผมขี่ตามเข้ามาแล้วก็ ไม่ทันได้สอบถามข้อมูลอะไรนะครับ เขาก็ลงเกี่ยวเลยก็เลยไม่รู้จะถามใครนะครับเอาจากประสบการณ์ที่รู้นะครับแล้วก็จากเครื่องที่ มองเห็นนะครับ ยังไงถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ลอง คอมเมนต์ดูนะครับเพื่อบางทีผมอาจจะรีวิวผิดพลาดไปนิดนึง ถือว่าต่อรถเกี่ยวได้สวยนะครับสำหรับค่ายณาบุญพัฒนานะครับ ก็ผมก็เคยไปเยี่ยมชมอู่เขานะครับแต่ไม่ได้ไปถ่ายทำนะ เคยไปดูรถที่อู่เขาอยู่ ก็ทางอู่ทางเจนานะครับ ก็ใจดีนะครับให้ คำแนะนำแล้วก็ ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆในการ เรื่องรถเกี่ยวนะครับ บริษัทเขาตั้งอยู่ที่ กำแพงเพชรเนาะ ค่อนข้างจะไปได้ดีนะ แต่เกี่ยวดันๆนี่วันหนึ่งก็ต้องมี 60-70 ไร่นะครับ แต่เคสนี้นะครับเรื่องทางทุ่งแล้วนะ แต่รถเกี่ยวผมเห็นอยู่2 คันนะครับ เรื่องทางทุ่งน่าจะเป็นข้าวเบานะครับไม่ใช่ข้าวหนัก ข้าวหนักก็น่าจะไปอยู่ประมาณวันที่10 กว่าๆเนี่ยครับ ถึงจะลงมือเกี่ยวข้าวหนักกันนะ เขตที่ผมถ่ายทำนี้ก่อนประมาณอีกไม่กี่โลนะครับก็ถึงพยัคฆ์นะ แถวบ้านพือ น่าจะบ้านพือนะครับแถวนี้ ก็เคสนี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าดินเราไม่รู้ว่าเป็นกะทิหรือเปล่านะ โอเคครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือกดแชร์ด้วยนะครับ ทางเพจ เสี่ยบอยสุพรรณและก็ทางช่อง YouTube เสี่ยบอยสุพรรณนะครับ มีคำติชมอะไรก็ลองเข้าไปคอมเมนต์หรือเข้าไปทักทายกันได้ทางเพจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผม